ในนาทีแรกที่คุณได้เห็นนกยูงตัวนี้ คุณอาจไม่เชื่อสายตา ขนนุ่มละเอียดราวไหม หางสีขาวบริสุทธิ์ราวหิมะ ทุกย่างก้าวของมันเต็มไปด้วยความสง่างาม เฉกเช่นราชินีแห่งพงไพร นี่คือนกยูงสีขาว White Peacock ความงดงามหายากจากธรรมชาติ แม้มันจะไม่มีสีสันฉูดฉาดเหมือนนกยูงทั่วไป แต่ความบริสุทธิ์นั้น กลับตราตรึงใจยิ่งกว่าใดๆ ขนหางของมันไม่เพียงแค่ขยายออกเพื่ออวดโฉม แต่ราวกับวาดภาพจากเทพนิยายกลางอากาศ เชื่อไหมว่า นกยูงสีขาว เกิดจากภาวะพันธุกรรม ที่เรียกว่าเลอทิซึม ไม่ใช่เผือก แต่เป็นความงดงามจากธรรมชาติ ที่แต่งแต้มอย่างตั้งใจ หากคุณกำลังมองหาความสวยงามที่แท้จริง นี่แหละ คือการเต้นรำของแสงเงา บนขนนกที่ไร้สี เพราะบางครั้ง ความเรียบง่าย ก็ยิ่งใหญ่ กว่าทุกสิ่งบนโลกใบนี้